สวัสดีค่ะพบกับรายการ Pummi Channel นะคะ วันนี้นะคะปุ่มจะมาแกะกล่องนี่ค่ะเป็นของขวัญนะคะของแฟนปุ่มซื้อให้นะคะเป็น หูฟังไร้สายนะคะของ Galaxy Buds Plus นะคะก็เดี๋ยวปุ่มจะมาแกะกล่องให้ดูนะคะว่า ในเจ้าตัวเนี้ย ด้านในเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็มาฟังประวัติคร่าวๆก่อนนะคะว่าอันนี้นะคะเป็นหูฟังไร้สายนะคะตัวแรกนะคะที่มีลำโพง2ทิศทางนะซึ่งพัฒนาโดยนะคะ AQR นะคะคือจะทำให้ในลำโพงเนี่ยมีความเสียงนุ่มนะคะแล้วก็ ไร้ มีระบบนะคะ Microsoft 3 ตัวนะคะเพื่อลดภาวะเสียงด้านนอกที่จะมารบกวนในการฟังเพลงนั่นเองนะคะ ก็เรามาจะแกะกันเลยนะคะว่าด้านในในกล่องนี้นะคะได้อะไรมาบ้างนะคะจริงๆแล้วนะคะตัวนี้นะคะออกมาได้ประมาณสัก2ปีแล้วนะคะเพื่อนๆปี2ปีเนี่ยแหละก็ได้พัฒนาจากรุ่นเดิมนะคะให้มีสภาพเดี๋ยวมาแกะกันเลยดีกว่านะคะมีทั้งหมด4สีด้วยกันนะคะมีสีขาวสีดำสีฟ้าแล้วก็สีแดงนี่นะคะด้านในนะคะ เรามาดูด้านในกันนะคะว่าด้านในก็จะมีอะไรบ้างนะคะอย่างตัวแรกเลยนะคะก็นี่นะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ body นะคะจะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ อันที่2นะคะในด้านในกล่องก็จะเป็น สายชาร์จนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เป็นหูฟังไร้สายนะคะที่พัฒนานะคะ นี่นะคะลักษณะนะคะก็ไม่รู้เพื่อนๆเห็นไหม นี่คือด้านในนะ นี่ด้านในก็คือเป็นตัวชาร์จนะคะเวลาเราวางนะคะก็เราจะเห็นปุ่มอย่างนี้2อันนะคะวางให้ตรงกับ เนี่ยนะคะที่เป็นไฟนะเพื่อในการชาร์จนะคะก็สามารถ ดูตามได้เลยนะคะว่าเป็นด้านขวาหรือด้านซ้ายนะคะมันจะมีเขียนไว้ให้มันสีดำเนาะแต่ว่าอาจจะมองไม่เห็น ก็ ไม่ต้องกังวลในการใช้งานเลยค่ะรุ่นนี้นะคะที่ผมได้ข่าวมาที่ผมอ่านนะว่ามันสามารถใช้งานได้ถึง11ชั่วโมงนะคะแล้วก็ถ้าเราชาร์จด้วยนะคะ ฟังกันไปจุๆได้ถึง22ชั่วโมงเลยค่ะ ส่วนการชาร์จนะคะภายใน3นาทีเนี่ยสามารถฟังได้1ชั่วโมงนะคะ ก็ เวลาใช้งานเนี่ยมันแบบคนที่ชอบฟังเพลงชอบไปด้านนอกเนี่ย ผมว่าอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่แบบต้องแนะนำเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ต่อมานะคะเวลาการใช้งานนะคะก็ เปิดนี้นะคะ นะคะ ใส่เข้าไปแล้วก็บิดนะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆเห็น มันไม่หลุดนะคะเพื่อนๆ นี่ปุ่มโยกให้ดูไม่หลุดนะคะ อันนี้นะคะ ก็ในการใช้งานง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ แตะ1ครั้งนะคะ ก็จะคือเล่นเพลงนะคะ แตะ2ครั้งนะคะ เพื่อเพลงหยุดหรือรับสายในการโทรศัพท์นะคะ แตะ3ครั้งนะคะ คือการที่ รับฟังเพลง ย้อนหลังไป1เพลงนะคะ ส่วนแตะระบบค้างนะคะ เพื่อจะสามารถนะคะตั้งคำสั่งได้นะคะ โดยการที่เราจะต้องเชื่อมต่อกับมือถือเรานะคะ ในการฟังเพลงนั่นเองนะคะ เดี๋ยวปุ่มจะเอาออกก่อนนะ ก็เนี่ยเป็นลักษณะนี้เพื่อนเห็นไหมคะ มาให้เพื่อนๆชมประมาณนี้นะคะ ก็ แนะนำนะคะ คนที่ชอบฟังเพลงนะคะ ก็สามารถไปหากันได้นะคะ ผมว่ามันใช้งานง่ายมากเลยนะ ถ้าชอบรุ่นนี้นะคะ ก็มินิกระทัดรัดค่ะ แล้วก็ค่อนข้างเขียนชัดเจนขวาซ้ายนะคะ แล้วก็เหมาะกับการ connection ในเขาเรียกอะไรนะ สามารถดาวน์โหลดนะคะ แค่เปิด connect กับบลูทูธกับโทรศัพท์นะคะ สามารถเชื่อม connect แบบใช้งานได้ง่ายมากเลยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ปุ่มเอามารีวิวเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ่มด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย